สวัสดีท่านผู้ท่านทุกชม และก็หัวเหม่งทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ตัวเฮียบินได้ ก็ไม่รู้หรอกนะเฟิร์นนะ แต่ว่าผมแต่งให้มันเป็นเกมผีชีวะผมจะเล่นด่านเดียวเพราะ โอเคนะ แล้วก็เข้าไปในบ้านนะ ใช่ไหมโฟน มันจะมี มีแต่หญ้าเว้ย
ย่า ต้นฝนก็ตกเสียงคอย
ไม่รู้ดิ เฮ้ยซอมบี้
ไอ้หมาคนบี้
โอ้โห
ซอมบี้มันจะตีลังกา
ซอมบี้ดึงดึง ซอมบี้ดึงดึง มึงลองของหรืออีแหละ
เหือนักหน่อย
เฮ้ย เกิดตรงเมืองอะตรงเมืองมีปืนเยอะมากเลยเนอะ
นี่
มันไม่ใช่ปืนวะ
เหรอ
เฮ้ยรถขับรถก่อน
มาเช่ มาเช่คือสิบน
ยังไงเจ้า
โอเค
มาแค่หลังสิบ
ผมจะเลาะหาปืน ซอมบี้เขาให้
สวยงาม สวยงาม มันตกใจมันตกจุดแล้ว
ซอมบี้เข้าใจปะกูจะลง
มันเล็กนะเว้ย
รถแท็กซี่นี่ไม่รับซอมบี้นะเว้ย
อืม
นี่แน่
ชีวิตของเจ้าจะว่า
หรือ กูไม่อยากจากเซิร์ฟนี้ไปเลยอะแต่กูต้องจาก เจอผีชีวะลุมเนี่ยแช็คชิบหาย เฮ้ย ระเบิดนี่ เอ๊ จากลาก็เจอระเบิดเด้อ พระเจ้าช่วย
กล้วย
เฮ้ยมันตกมาเลย
เฮ้ย snipe sniper
ยังเพื่อน
snipe เอ๊ จากลาก็เจอ snipe เออใช่ไหม อุตส่าห์เจอ snipe แล้ว
โอ้โห
โอ้โห เกือบตรงนี้ช้ำเดิม ตรงนี้ใช่ไหมที่เราเจอ snipe กันนะโฟน
ได้
เอ้ยใช่ไหมเอ้ยอื้ออื้อ
เราไปแล้วมันบอก
อื้อ อื้อ จากลาครั้งสุดท้าย
ก็จะ
เนี่ย ไอ้ซอมบี้เหี้ยมึงจับกูไม่ได้หรอก ถ้ากูยังอยู่นี่ เด้อ
ยังไงก็อยู่เหมือนเดิมเหรอ
ใช่มั้งไม่อ่ะฉันอยาก
จะต้องตามหามัน
กูต้องใช้คอน
กูให้ฝนเนาะ
ต้องใช้คอน ยา แล้วกูเจอหาบ้านตรงไหนแล้วเนี่ย
ลงบ้าน
เอาละ
แค่เดินไปตามทาง
เราไม่เจอซอมบี้
เดินไปตามชุมทาง
กูเจอแม่ง
เฮีย
ตึงตือดึง
กูจะฆ่าพระเอกเหรอ
ตึ งตือดึ
อ๋อโฟนมันสั้นนี้จะมันกระลงกันอีกแหละ
ง เดี๋ยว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 
โฟน เออมันจะลงกันอีกมันสิกันนะ
นั่นเพลงเฮียอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ตายคือกันอีกนะ
ยอเอ้ยเพราะพวกฉันเจอเมืองเมืองอีกแล้วอ่ะ เมืองเอ็นเดลแน่ๆเลย
ว่าเมืองม้านี่นี่
พวกกับประชาติอยู่เหือนเลยจังมาเล่นก็ได้
โอ้พวกเมืองเอเลนเดล
ไอ้ต้นเขามีเกมอย่างบางอย่าง
ใช่ใช่ใช่ไอ้พวกเด็กตุดมึก
ไอ้ต้นค่อยค่อยค่อย
อะไรอะไร
นี่ก็จะบอกอย่างเจ้า
กูจะมาตายที่นี่ไม่ได้
เขามีเกมบางใด
กูคือพระเอก
เอ๋
เงียบๆเลยดิวะ
เออใครช่วยส่งปฐมพยาบาลมาที
ผมไม่มีนะ และเอ้ยหาอะไรไม่เจอแต่ผมขอเฮ้ยบันไดนี่ ขึ้นปีนได้ด้วย
กูอยากเป็นบุปผาครับ
แต่เฮ้ยพวก ขอจบคลิปไปเลยนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบดีกว่าเอ้ยส่งผมนี่ แต่ผมขอจบคลิปในสภาพเรียบร้อยแบบนี้ของผมบ๊ายบาย